กลับมาตอนที่ สาม ครับ ตอนนี้เราจะมาเริ่มใช้งานโปรแกรม SketchUp กันครับ เมื่อเราคลิกไปที่ไอคอนนะครับ SketchUp สองพันสิบหก เราก็จะเจอนะครับเป็นลักษณะเป็นโปรแกรม SketchUp ขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วนะครับโปรแกรม SketchUp เนี่ยเวลาเรา install ตัว SketchUp Pro สองพันสิบหก เข้ามานะครับ มันจะประกอบด้วยโปรแกรมอยู่ สาม ตัวนะครับ ตรงนี้ก็คือ SketchUp Pro สองพันสิบหก Layout สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็ Style Builder สองพันสิบหก SketchUp สองพันสิบหก ก็คือตัวนี้นะครับ โปรแกรม SketchUp ตัวนี้ที่ใช้งานในการสร้างโมเดล สาม มิติ ส่วน Layout สองพันสิบหก เนี่ย เป็นลักษณะของโปรแกรม สร้างภาพ ทู ดี นะครับ ออกจากโมเดล สาม มิติ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ทำงานคล้ายๆกับโปรแกรม ทู ดี แคด นะครับ อย่างเช่น AutoCAD นะครับ ทั่วไปนี่แหละนะครับ ก็ณวันนี้เริ่มได้รับความสนใจมากขึ้นนะครับ โดยคนไทยเอามาใช้งานแทน AutoCAD เยอะเลยนะครับ ต่อไปก็คือตัว Style Builder อันนี้สำหรับการปรับสไตล์นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะสอนต่อนะครับ Style Builder นะทำที่อะไรตอนหลังๆนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปที่ SketchUp สองพันสิบหก แล้ว เราจะขึ้นหน้าจออย่างนี้นะครับ Welcome to SketchUp นะครับ SketchUp ตัวนี้เป็นของค่าย Trimble นะครับ ที่เป็นคู่แข่งของค่าย Autodesk เลย ปัจจุบันนี้นะครับ ก็พัฒนาซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์นะครับในงาน เอ อี ซี นะครับ Architect Engineering and Construction เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็คือ สองพันสิบหก เมื่อเราเปิดเข้ามาตรงนี้จะเห็นว่า License นะครับ คือถ้าใครเป็นตัว ถ้าซื้อตัว License มาก็จะขึ้นชื่อบริษัท แล้วก็ตัวนี้คือ Template Template เดี๋ยวยังไงอธิบายอีกทีนะครับ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วตรงนี้นะครับ เราเห็นตรงนี้นะ หน้าจอตรงนี้เป็น License ก็เบื้อง basic แล้วผมไม่อยากให้กดอะไรมากนะครับ ให้เราเลือกมองดูง่ายๆนะครับ ถ้าเรา install license ไปแล้ว หรือเราเลือกการใช้งานแบบชั่วคราวนะครับ ให้กดไปที่ Choose Template เท่านั้นเองนะครับ ตอนแรกสำหรับมือใหม่นะครับ ไม่ต้องกดอะไรมาก Choose Template คำว่า Choose Template คืออะไรครับ ก็คือการเลือกลักษณะของการทำงานนะครับ ที่เราต้องการให้หน้าจอเนี่ย แล้วก็ลักษณะของการสกรีนนะครับ ไอตัวหน้าจอ interface นะครับ มันหน้าตาเป็นยังไง อย่างเช่นถ้าเราต้องการให้มันเป็นงาน Urban Design นะครับ งานลักษณะของการ Landscape แล้วก็เลือกนะครับได้เลยตามสบายเลย ตามความชอบของแต่ละคนนะครับ จริงๆแล้วก็ถ้าถ้าเราเลือกทั่วไปก็คือจะเป็น Simple Template เลยสำหรับมือใหม่เลยนะครับ Simple Template แล้วก็ Architect ก็มีได้นะครับ ตอนนี้เราลองใช้ Simple Template ดีกว่า คนไทยนะครับ เราถนัดหน่วยเมตรนะครับ ถ้าเราเลือกหน่วยฟีตก็จะเหนื่อยหน่อย แต่เราเลือกไปที่ Simple Template นะครับ Meters นะครับ ให้กดคลิกที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Template ตัวนี้นะครับ แล้วกด Start using SketchUp กดแค่นี้เองครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอหน้าจอเป็นโปรแกรม SketchUp ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าผมใช้โปรแกรม SketchUp ในการทำงานอยู่แล้ว ผมเลยเห็นเครื่องมือ มากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ โอเค เครื่องมือในโปรแกรม SketchUp เนี่ยเวลาหลายคนที่ใช้ครั้งแรกก็จะมีไม่เหมือนผมนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ โปรแกรม SketchUp เนี่ยมันมีเครื่องมือเราสามารถเรียกใช้เครื่องมือได้ตลอดเวลาเลย อยากให้มือใหม่นะครับ มือใหม่เลยนะครับ ให้ทำอย่างนี้นะครับ ให้เราคลิกขวาไปที่ Toolbar ด้านบนตรงนี้นะครับ คลิกขวาไปที่ Toolbar ด้านบนตรงนี้ เราสามารถจะเลือกเปิดปิด ชุดเครื่องมือที่ใช้ในงานโปรแกรม SketchUp ได้ คลิกขวานะครับ จากนั้นมานะครับให้เลือกไปที่ Toolbar ตรงนี้นะครับ เพื่อในการกำหนดโชว์อะไรนะครับ Toolbar อะไร มันจะมีเยอะมากเกินไปบางทีเราจะปวดหัวนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกโชว์โชว์ Toolbar นะครับ แค่ใช้งานในขั้น basic ก่อนนะครับ ให้กดไปที่คลิกขวาทีนะครับ คลิกขวา แล้วก็ไปเลือกเลือกไปที่ Toolbar จากนั้นนะครับเมื่อเราพบหน้าต่างของเขาว่า Toolbar ขึ้นมาตรงนี้ ให้เรานะครับติ๊กไปที่นะครับ Toolbar ที่ต้องการในคราวนี้นะครับ ในการพื้นฐานนี้ก็คือไปที่ Standard นะครับ ให้เลือก Standard ไว้ เลือกไปที่ Standard นะครับ Standard แล้วก็อีกคำสั่งหนึ่งนะครับนะเครื่องมือหนึ่งนะครับ ให้ไปที่ Last Tool Set ตรงนี้ครับ นี่คือชุดคำสั่ง Standard นะครับ แล้วก็ชุดคำสั่ง Last Tool Set แค่นั้นเองครับ แล้วก็ close อีกทีนะครับ การเลือกเครื่องมือในโปรแกรม SketchUp ง่ายดายมากนะครับทำได้โดยการคลิกขวาที่ Toolbar ตรงนี้นะครับ แล้วคลิกเครื่องมือที่เราต้องการตรงนี้ได้เลย auto นะครับ อย่างรวดเร็วเลย หรือไม่คลิกไปที่ Toolbar ตรงนี้ แล้วก็เลือกนะครับได้เลย ผมยังไม่สอนอะไรมากนะครับ เพราะว่านี่เป็นขั้นพื้นฐานเดี๋ยวจะปวดหัวนะครับ เรามีการใช้งานแค่นี้ก่อน เมื่อเราเปิดมาแล้วนะครับ เครื่องมือก็จะขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับ เป็นชุด Standard แล้วก็ Last Tool Set ตรงนี้นะครับ จากนั้นมานะครับ ให้มองด้านขวามือนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า default tray นะครับ default tray คืออะไรครับ default tray ก็คือชุดเครื่องมือสำหรับมืออาชีพนะครับ ที่ใช้ในการเลือกเครื่องมืออย่างรวดเร็วเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องการใช้ในขั้นพื้นฐานก่อนนะครับ ให้เราปิดไปก่อน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายต่ออีกทีนะครับว่า default tray ทำยังไง เราก็ปิดตรงนี้ไปก่อน โอเคครับ และนี่คือชุดเครื่องมือแรกนะครับ ที่เราต้องการใช้ในโปรแกรม SketchUp ในขั้นพื้นฐานเท่านั้นเอง ทวนอีกทีนะครับ คลิกขวาแล้วก็ติ๊กที่ Last Tool Set กับ Standard หรือเลือกที่ Toolbar นะครับแล้วก็เลื่อนมาที่ Standard หรือ Last Tool Set แล้วก็ close แค่นั้นเองครับ เอาละครับ เมื่อเราเปิดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเป็นลักษณะของผู้หญิงคนหนึ่งตรงนี้นะครับ เราสังเกตเห็นนะครับ ตอนแรกเลยเนี่ย เราจะเห็นว่ามี ถ้าเราเลื่อนเมาส์นะครับ เราจะเห็นว่าเรามี ลูกศรสีดำตรงนี้ สถานะนี้นะครับเขาเรียกว่าสถานะ select นะครับ select select คืออะไรครับ ก็คือถ้าเราคลิกไปที่ผู้หญิงคนนี้ มันจะขึ้นสีฟ้านะครับ select ได้ เนื่องจากเรามีโมเดลตัวนี้มีผู้หญิงคนเดียว แล้วก็ select ได้คนเดียว นั้นดังนั้นเองนะครับ ลูกศรสีดำนี่คือ select นะครับ เครื่องมือ select อยู่ตรงนี้ครับ เห็นเห็นอยู่นะครับ คลิกแล้วก็ select นี่คือ select สถานะปกติของโปรแกรม SketchUp คือสถานะลูกศรสีดำนะครับคือ select shortcut ที่ใช้นะครับในการเรียก select ก็คือ space bar นะครับ เคาะ space bar หนึ่งทีจะเป็น select นะครับจำไว้นะครับ เคาะ space bar หนึ่งทีคือ select คำสั่งต่อไปที่เราจะใช้นะครับก็คือ การ pan นะครับ คือการเลื่อนนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ย คำสั่ง pan นะครับ หรือการเลื่อนเนี่ย ถ้าเราดูดีๆนะครับ ในคำสั่ง last to set ตรงนี้นะครับ มันเตะตามากเลยนะครับ มันคืออะไรครับ รูปมือนะครับ pan คลิกนะครับ หนึ่งครั้งแล้วก็เลื่อนนะครับ คลิกซ้ายค้างไว้ อีกทีนะครับ คลิกซ้ายค้างไว้เลื่อนขึ้น เลื่อนบน ตรงกลาง ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายนะครับ กด Space Bar หนึ่งทีครับ มันจะกลับไปสถานะ select ตรงนี้เห็นไหมครับจะมากดอีกทีครับ pan เลื่อน Space Bar select shortcut นะครับคำสั่งลัดนะครับในการใช้เรียกเครื่องมือ pan นะครับก็คือ H นะครับหรืออ่านะครับ H บ้านเราเนี่ยครับ H นะครับก็คือเลือกเครื่องมือ ดูนะครับ Space Bar select H นะครับ มือ โอเคนะครับ ง่ายๆเลย basic เลย ต่อไปครับคำสั่ง zoom นะครับ ผมอยากให้ใช้คำสั่ง zoom เนี่ย ถ้าเราเลือกกด H นะครับมือ ถ้าเรา scroll wheel นะครับอ่าถ้าเราถ้าเมาส์ของใครมี scroll wheel นะครับ ให้ดันล้อไปข้างหน้า มันจะซูม นะครับ แล้วก็ หมุนมาข้างหลังนะครับ ก็คือ zoom out zoom นะครับ zoom out zoom in zoom out เลื่อน ซูม เลื่อน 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 ซูม นะครับ แค่นั้นเองนะครับในการทำงาน space bar select นะครับ แค่นี้ครับ H นะครับ เลื่อน hand นะครับ space bar select zoom เข้า zoom ออก แค่นี้ครับ ภาษาอังกฤษก็เรียก navigation นะครับ ในการ navigate navigate นะครับ คือการเคลื่อนที่ในโปรแกรม SketchUp นะครับ ก็มีคำสั่งง่ายๆก่อน ก็คือการใช้มือ pan นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องหมาย select ในการเลือก จากนั้นมาคำสั่งที่เราต้องใช้ตัวที่สามนะครับ ตัวนี้สำคัญมากเนี่ยเขาเรียกว่า orbit ก็คือการหมุนนะครับ เราอยากหมุนโปรแกรม SketchUp เนี่ย แทนที่จะเป็น pan เลื่อนได้อย่างเดียวนะครับ ตัวที่ใช้ก็คือคำนี้ครับคำสั่งนี้ก็คือ orbit นะครับ ข้างๆมือตรงนี้นะครับ คลิกที่ orbit หนึ่งทีครับ แล้วคลิกซ้ายค้างไว้ครับ เราจะหมุนได้ ครับหมุน คลิกซ้ายค้างไว้เห็นไหมครับ เราจะหมุนได้นะครับ อีกทีนะครับ Space Bar Select นะครับ H Pan Orbit นะครับคือการหมุนเนี่ย shortcut ก็คือ O นะครับ กด O ในคีย์บอร์ดนะครับ O นะครับหมุนได้นะครับ H Pan Zoom หมุน scroll wheel นะครับ เข้าออก O Orbit นะครับ Orbit ซูมเข้า ซูมออกนะครับในใน part นี้นะครับ part ที่สามเนี่ยลองฝึกก่อนนะครับ อยากใช้โปรแกรม SketchUp เป็นนะจะต้องรู้การเคลื่อนที่นะครับในโปรแกรม SketchUp สำหรับการเรียกคำสั่ง Orbit นะครับ ถ้าเรากด Space Bar เป็นสีดำเนี่ยการเรียกคำสั่ง Orbit เนี่ยนอกจากจะกดที่ตรงนี้แล้วนะครับ ยังมีการกด O ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ แล้ว shortcut อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากคือการกด Scroll Wheel นะครับ คือเมาส์เมาส์ล้อนะครับ ตรงกลางของเมาส์เนี่ย กดลงไปแรงๆหนึ่งทีครับ กดลึกๆ ค้างไว้นะครับ มันจะ Orbit ลองดูทีนะครับ กดนะครับ พอดีผมไม่มีจอให้ดูนะครับ กด Scroll Wheel นะครับ ล้อนะครับ กดลงไปลึกๆนะครับ เราเราไม่ใช่หมุนเข้าหมุนออกนะครับ ไม่ได้ดันไปหน้าดันข้างหลัง กดลงไปแรงๆเลยหนึ่งทีครับ มันจะกลายเป็นหมุนนะครับ ไอ้ตัวนี้เหมาะสำหรับการทำงานอย่างรวดเร็ว ถ้าเราไม่อยากจะไปกดตัว O นะครับ ให้เรากด Scroll Wheel ลงไปแรงๆหนึ่งที ซูมเข้า ซูมออก H H นะครับ มือ pan ซูมเข้า ซูมออก กด Scroll Wheel ลงไปลึกๆนะครับ หมุนนะครับ นี่คือการทำงาน แต่ถ้าใครอยากจะไม่อยากกด H hand นะครับ ให้กด Scroll Wheel ลงไปลึกๆหนึ่งที พร้อมกดคำสั่ง Shift ครับ มันจะกลายเป็น pan ในตัวนะครับ กด Scroll Wheel ลงไปนะครับ ปุ๊บ เป็นการ Orbit ในขณะที่เรา Orbit นะครับ โดยการคำสั่งกด Scroll Wheel ลงไปหนึ่งทีนะครับ ให้กด Shift ค้างไว้นะครับ ที่แป้นคีย์บอร์ด มันจะกลายเป็น pan ทันที และนี่คือคำสั่ง shortcut ให้ต้องฝึกก่อนนะครับ อีกทีนะครับ สรุปนะครับ select นะครับ หรือ space bar มือนะครับ pan หรือคำสั่ง H นะครับ มือ orbit นะครับคำสั่ง หรือกด O หรือไม่นะครับ ถ้าเราจะใช้ orbit นะครับ ให้กด scroll wheel ค้างหนึ่งทีนะครับ ลึกๆ แล้วก็หมุนนะครับ หรือในขณะที่เราหมุนนะครับ ด้วยการ scroll wheel ค้าง ให้กด shift ไว้นะครับ จะเป็นการ pan และนี่คือตอนที่สามนะครับ พื้นฐานในการใช้ SketchUp ในการ navigate ตอนนี้นะครับ อยากให้ทุกคนลองฝึกดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาต่อตอนที่สี่นะครับ ในการใช้คำสั่งเบื้องต้นนะครับ ในการทำความเข้าใจว่า SketchUp เนี่ยขึ้นโมเดลแบบ Surface Modeling แบบไหนครับ